ถ้าผมไม่ทานน้ำตาลเลยในชีวิตเนี้ย ผมอยู่ต่อไปได้ไหม ตกลงไข่กินดีไม่ดี เนื้อกินแล้วเดี๋ยวจะเป็นมะเร็งข้าวกล้องกับข้าวสวย หมอว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องข้าว มันมีอีกหนึ่งประเด็นที่คลาสสิกมาก ดื่มไวน์วันละหนึ่งแก้ว มันจะดีต่อหัวใจมาก
สมัยผมเรียนมันเหมือนกับเราตามหลังอเมริกาอยู่เยอะเลย ตอนนั้นก็บอกว่าเราต้องท่องทุกอย่าง รู้ทุกโรค แล้วก็ต้องรู้ไปจนถึงระดับ specialist ด้วยทั้งนั้นที่เราก็ไม่ใช่
มีอะไรเท่าที่หมอเห็นว่าที่อเมริกาจะรักษาได้ดีมากๆไหม
อเมริกาเนี่ยคนมีโอกาสเข้าถึงการรักษาได้มากกว่าคนไทย ไม่ใช่ว่าเมืองไทยไม่มีนะ คนมันจะเข้าถึงสักกี่คน
นายแพทย์ธนี ธนียวัน อาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคปอด วิกฤตบำบัด และการปลูกถ่ายปอด เจ้าของช่องชื่อดัง Doctor Tany นี่คือครั้งแรกที่หมอผู้โด่งดังทั่วโลกคนนี้ ได้มานั่งอยู่ตรงหน้าวู้ดดี้และพร้อมที่จะตอบคำถามมากมายกับหลากหลายเรื่องราวที่ทุกคนยังหาคำตอบไม่ได้ บอกเลยว่าเมื่อคุณดูคลิปนี้จบ คุณจะมีคำตอบให้กับชีวิตทันที
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ Woody และทีมงาน Woody World ขอกำลังใจหน่อยนะครับ เพียงแค่กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เวลาเรามีคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้รับรู้กันนะครับ กดเลยครับ กดสิครับ กดยังครับ กดหน่อยนะ กดยังอ่ะ please กดนะครับ เมื่อก่อนหัววูดดี้เป็นแบบนี้จนหมดความมั่นใจครับ แต่วิตามินบำรุงผมบีไวต้าที่มีส่วนผสมช่วยลดผมร่วงอย่าง zinc ไบโอติน astaxanthin horsetail กินง่ายแค่วันละเม็ด และนี่คือผลลัพธ์ของวูดดี้สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอด บี ไวต้า Topic ที่คนให้ความสนใจมากที่สุด จนถึงวันนี้คือเรื่องอะไรครับ
ผมว่าเรื่องอาหาร
อืม
คนไทยเนี่ยมากับเรื่องอาหารอาหารเสริมเนี่ยจะเป็นเรื่องที่เขาให้ความสนใจมากมากๆเลย
คำถามจะเป็นประเภทไหนครับ
เขาก็มีหลากหลายนะว่าบางทีไปได้ยินมาว่าอาหารตัวนี้มันไม่ดีกินไม่ได้หรือบอกว่าตัวนี้กินแล้วมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยครับก็เป็นเรื่องพวกนี้
อืม ครับ
แล้วก็หลายครั้งมันเป็นเรื่องของความเชื่อที่มีมาตั้งนานแล้ว ได้ยินมาตั้งแต่ปู่แต่ย่า
ครับ
หรือบางครั้งก็ไปได้ยินออนไลน์บอกว่าตัวเนี้ยมันช่วยโน่นช่วยนี่ได้ เขาก็จะมาถามครับ
อืม เออลอง list สักสองสามเรื่องเกี่ยวกับอาหารได้ไหมที่เราเจาะลึกได้เลยนะอาจจะเป็นการ repeat ในสิ่งที่คุณหมอเคยพูดแล้ว แต่ว่ามันทำให้เกิดการ discuss กันสูงมากในคลิปคลิปนั้น เช่นอะไรเกี่ยวกับเรื่องอาหาร ในอดีตกับปัจจุบัน
ก็จะเป็นเรื่องของอาหารกลุ่มที่เราเรียกว่า fasting mimicking diet
fasting mimicking diet
ใช่
คืออะไรครับหมอ
มันคือเป็นอาหารกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีคนคิดค้นว่ามันสามารถช่วยในกรณีที่เราเป็นมะเร็งอยู่ คือเริ่มต้นเนี่ยเขาไปสังเกตว่าถ้าเราทำ intermittent fasting นานๆ เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงขึ้นไป
ครับ
มันอาจจะพอทำให้ตัวเซลล์ปกติของร่างกายเราเนี่ยมีความทนทานต่อเคมีบำบัดได้ ในขณะที่เซลล์มะเร็งมันยังไวต่อเคมีบำบัดอยู่
ครับ
ดังนั้นพอให้เคมีบำบัดในคนพวกนี้เนี่ยผลข้างเคียงก็จะน้อย แล้วก็ผลการรักษาก็จะดีขึ้นแต่ว่า
ครับ
ใครจะ fasting ได้นานขนาด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหรือบางทีมากกว่านั้น คือมันทำยาก โดยเฉพาะคนไข้มะเร็งที่เขาผอมอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ก็เลยมีคนคิดว่า เอ๊ะ เราจะพอมีวิธีอะไรไหมที่เราทำได้คล้ายกัน ในที่นี้ก็คือเป็น fasting mimicking diet ก็คือเป็นอาหารกลุ่มที่มีแคลอรี่ต่ำ จะเน้นไปที่เรื่องของผัก แล้วก็อาจจะมีโปรตีนเพิ่มมากขึ้นนิดนึงนะฮะ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยก็ให้ผลอย่างเดียวกับการทำ fasting นานๆ คนไข้ก็ไม่จำเป็นจะต้องอดอาหารยาวๆ
อืม
กินได้เหมือนเดิม แต่ว่าแคลอรี่ต่อวันลดลง
อืม
คนก็จะสนใจตรงนี้ค่อนข้างมากในคลิปนั้นนะครับ
สิบกว่าปีที่แล้วผมว่าเอาเมืองไทยก่อนแล้วกันนะฮะ
ครับ
คนก็ให้ความสนใจน้อยมาก เพราะตอนนั้นโซเชียลก็คงไม่เยอะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
อืม
บางทีผู้ใหญ่ที่ป่วยแล้วค่อยไปหาหมอแล้วค่อยถามว่ามันคืออะไรอ่ะ ก็อาจจะเริ่มมีบทสนทนาเกี่ยวกับเรื่องนั้นคือเอาง่ายๆถ้าไม่ป่วยก็คือไม่ไม่อยากรู้อะ
ครับ จริง
แต่วันนี้คือเอาแม่ผมแล้วกันเนาะ
ครับ
เดี๋ยวต้องกินนี่อ๋อเดี๋ยวต้องกินนั่นเดี๋ยวต้องเดี๋ยวแล้วทุกครั้งที่ไปเจอเขาก็จะมีเรื่องเรื่อยๆในการแบบว่าทฤษฎีนู้นเขาก็จะส่งคลิปมาแล้วแล้วเขาว่าอย่างนี้ไอ้นี่ไม่ดีไอ้นี่โซดามินนี่ไม่กิน ผมอยู่ในยุคที่บ้านผมเนี่ยเสพคอนเทนต์เกี่ยวกับสุขภาพเยอะมาก
ครับ
แล้วผมจะบอกว่ามันหลากหลายมากเลยครับคุณหมอคำถามคือในฐานะที่เป็นคนดูนะ
ครับ
เราจะเสพยังไงดี เพราะว่าบางทีมันเกิด anxiety มันเกิดความกังวล
ครับ
โดยเฉพาะกับข้อมูลที่เดี๋ยวนี้มันจะจั่วหัว แล้วมันทำแบบโอ้โหเร้าใจมากทำให้กินตายแน่นอนอะไรเงี้ย
อาใช่เลย
เห็นปรากฏการณ์อะไรบ้างเกี่ยวกับการเสพสื่อในแง่ของสุขภาพ ในแง่ของการดูแลตัวเอง และการถกเถียงในวงการที่มันไปเรื่อยๆ เห็นปรากฏการณ์อะไรบ้าง
อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของธุรกิจ พอมีเรื่องธุรกิจมาเกี่ยวข้องต่างคนก็ต่างอยากจะสร้างคอนเทนต์ที่มันดูน่าตื่นตาตื่นใจ
ครับ
คนตกใจง่าย เพราะว่าคนจะมองมันมากกว่านะครับ
อืม
แล้วก็นอกเหนือจากเรื่องธุรกิจเนี่ยบางคนเป็นเรื่องชื่อเสียง ต้องการให้คนมาสนใจคอนเทนต์ของตัวเอง
ครับ
ก็เลยจะมีการทำคอนเทนต์พวกนี้ขึ้นมาเยอะขึ้น
อืม
นะครับ หลายครั้งพอทำไปสักพักมันก็เริ่มตัน ก็จะมีการไปขุดดูซิว่าต่างประเทศเขามีพูดเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
นะครับ แล้วอาจจะโชคร้ายไปเจอคนที่เขาพูด แต่ว่าเฮ้ยมันดูน่ากลัวนะ
ครับ
แต่มันไม่จริงนะครับ ก็เอาเรื่องพวกนี้มาพูดต่อเรื่อยๆนะครับ
อืม
ซึ่งก็มีหลากหลายอย่างที่พี่วูดดี้น่าจะรู้ดีนะครับส่งมาทางไลน์บ้าง
ครับ
หรือบางทีเราไปดูที่ไหนมาบ้าง
ครับ
เราก็จะเข้าใจไม่ค่อยถูกต้องตรงนี้ฮะที่เป็นปัญหา
แล้วทีเนี้ยสำหรับคนที่อาจจะดูปุ๊บก็ believe เลยทันที สมมติ สมมติเขาอาจจะยังไม่มีสติพอที่จะแยกแยะหรือไม่มีข้อมูลพอ
อืม ใช่ ครับ
แล้วมันน่าฟังมาก มันมันมันน่าจะเป็นไปได้อะ
ครับ
ว่าฉันทำแบบนี้ฉันเป็นมะเร็งแน่นอนสมมตินะฮะ เราจะสามารถแชร์วิธีการในการเสพสื่อไงได้บ้างเท่าที่คุณหมอเห็น ว่ามันอาจจะช่วยเหลืออย่างน้อยเป็นฟิลเตอร์ให้กับเราได้ ก่อนที่เราจะ
ใช่
เครียด
สิ่งหนึ่งนะครับ ผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับแหล่งที่เราฟังมา มันเป็นยังไง เพราะว่าถ้าเกิดความรู้ชุดนั้นมันเป็นความรู้ที่ถูกต้องเนี่ย มันจะถูกแชร์มาจากแหล่งที่เป็นทางการ เช่นแพทยสภา
ครับ
หรือถ้าอเมริกาก็มี ซี ดี ซี ดับเบิลยู เอช โอ พวกนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่าข้อมูลที่เขามาพูดเนี่ยคือเขาต้องกลั่นกรองมาเรียบร้อยแล้ว
อื
เขามีผู้เชี่ยวชาญอยู่ในนั้นแบบระดับด็อกเตอร์ระดับปริญญาเอกตั้งกี่คนก็ไม่รู้
ครับ
ใช่ไหมฮะดังนั้นแปลว่าเขาต้องดูหลักฐานครบทุกอย่างก่อนที่เขาจะมั่นใจและออกมาพูด
งั้นหมอเห็นก็ research ก็สำคัญ
โอ้มากเลยครับ
งั้นงั้นงั้นอ่าถามหมอแล้วกัน
มาก
สมมติว่าผมดูคอนเทนต์บางอย่าง แล้วผมอยากจะอ่าน research ถ้าผม search ต่อไปมันเยอะมากเลยงั้นผมจะดูมันต่อไปยังไง ให้รู้ว่ามัน official หรือ unofficial หรือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว
Research เนี่ยถ้าเกิดคนทั่วไปผมคิดว่าอ่านไม่ได้
ครับ
มันมันลึกเกินไปนะครับแล้วก็ถ้าเราไปพยายามจะแปลผล scientific research พวกนี้เราไม่ได้อยู่ในวงการนั้นนะครับเราอ่านยังไงก็จะไม่มีทางเข้าใจอยู่ดี
ครับ
แต่ว่าเวลาที่เราไปเห็นคนอื่นเข้ามาอ่านเนี่ยที่ผมสังเกตเห็นนะครับเขาจะอ่านเฉพาะหัวเรื่อง
อืม
หรือไม่ก็ตรงบทคัดย่อหรือ abstract แล้วก็ดูสรุปเลย
ครับ
ซึ่งก็จะทำให้เราไม่เข้าใจ research นั้นจริงๆว่ามันสรุปแล้วมันถูกหรือไม่ถูก
อืม ครับ
นะครับคือในช่อง YouTube ของผมก็เคยเจอปัญหาแบบนี้ผมก็เลยเอา research ที่เขากำลังเป็นปัญหามาอ่านให้ฟังทั้งเรื่องแล้วก็ชี้ให้ดูเลยว่าจุดไหนมันมีปัญหาแล้วสรุปอย่างนั้นน่ะไม่ได้เพราะว่าอะไร
ครับ ครับ
นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยคือคนไทยยังทำยากอยู่แล้วก็มันมีไม่กี่คนที่สามารถทำแบบนี้ได้ก็ต้องเป็นคนมีความรู้นิดนึง
ทำยากอยู่เพราะอะไรครับ
เพราะว่าไอ้ research ไม่ใช่ของอ่านง่ายครับขนาดหมอเองเนี่ยยังอ่านไม่ค่อยเข้าใจเลย
อืม
นะครับแล้วก็บางทีสมมุติว่าเราอ่าน research เนี่ยหมอแต่ละคนเนี่ยความสามารถในการอ่านความเข้าใจก็ไม่เท่ากัน
ครับ
แล้วพอไม่เท่ากันปุ๊บเนี่ยเขาก็อาจจะมีความตีความผิดพลาดได้
ครับ
อันนี้ก็คือปัญหาอยู่และอย่างถ้าตอนผมเป็นอาจารย์ในเวลาที่คนที่เรียนกับผมผมก็ต้องมาดูแล้วว่าตกลงที่ให้ไปอ่านเนี่ยเข้าใจว่าอะไรข้อจำกัดของงานวิจัยนี้คืออะไร
อืม
ถ้าเราไม่สามารถตอบตรงนี้ได้เนี่ยแล้วเราไปอ่านหัวข้อหัวเรื่องแล้วเราเชื่อไปตามนั้นอันนี้ก็ไม่ถูกต้อง
อืม
นะครับเพราะเราไม่รู้ว่าเขาทำมาได้ไงเกิดเขาทำผิดพลาดเขามีการใส่อคติตัวเองเข้าไปก็
อืม ครับ
ไม่ดีนะฮะ
อืม เห็นหน้าหมอแล้วด้วยความที่ว่าหมอเนี่ย cover หลายหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพทำให้ผมอยากถามคำถามที่มันเบสิกมาก
ครับ
ๆ เลย ที่ผมยังไม่ได้คำตอบนะ ตกลงไข่
ครับ
กินดีไม่ดี จะเป็นคอเลสเตอรอลไหม เพราะว่าทุกสิบปีมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ใช่
เขาบอกว่าเนี่ยกินไข่แดงได้สองฟอง และที่เหลือไข่ขาวได้กินได้ทั้งวัน แต่พ่อผมบอกไม่ไม่ มันกินได้แค่สองฟอง ห้ามกินไข่แดง ก็เป็นบทสนทนาทั้งบ้านที่พ่อแม่ลูกแต่ละคนคิดไม่เหมือนกัน
ครับ
เท่าที่หมอเข้าใจณวันนี้ เราสรุปอะไรได้เกี่ยวกับเรื่องไข่ครับ
ตรงนี้ผมต้องขอย้อนไปว่าความรู้ในอดีตของเราที่บอกว่ากินอาหารให้มันสมดุลเนี่ยถูกต้องอยู่แล้ว
ครับ
จะกินไข่แบบร้อยฟองต่อวันมันก็ไม่ได้แต่มันมีคนทำคือร่างกายเรามันสร้างมาไม่เหมือนกันอยู่แล้วบางคนกินไข่เยอะก็ไม่เกิดอะไรขึ้นบางคนกินเข้าไปนิดเดียวก็มีปัญหาคอเลสเตอรอลหรืออะไรอย่างอื่นได้
อืม ครับ
ครับพี่วู้ดดี้คงจะเคยได้ยินเรื่องที่มันมีนักเรียนฮาร์วาร์ดคนหนึ่งทดลองกับตัวเองโดยการกินไข่เข้าไปทีเดียวเป็นเป็นร้อยๆฟองแล้วก็ไปตรวจเพราะว่าคอเลสเตอรอลไม่เห็นมันขึ้นเลย
อืม
แต่มันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะเป็นแบบนั้นแล้วเราก็ยังไม่ได้ถามตัวเองเลยว่าชีวิตของคนคนนั้นเขาทำอะไรบ้างในแต่ละวัน
อืม
หรือวันๆเขานั่งกินแต่ไข่อย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่าเขาออกกำลังกายหรืออะไรอย่างอื่นซึ่งพอคนเห็นแบบนี้ปุ๊บมันก็มุ่งแต่เรื่องไข่อย่างเดียวเรื่องอื่นไม่ได้สนใจ
ครับ
นั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าจะมีชุดความรู้ใหม่ขึ้นมายังไงก็ตามนะครับผมคิดว่าการทานอาหารให้มันสมดุลมันดีอยู่แล้ว เราจะไม่ต้องไปคิดมากมีชุดความรู้อะไรเข้ามาเออมันกินให้สมดุล
อืม
มันก็สมควรอยู่แล้วบางคนบอกว่าเออกินแต่ปลาอย่างเดียวได้ไหมมันก็ไม่ได้สารอาหารมันก็ไม่ครบทำไมถึงกินแต่ปลาอ๋อมันมีโอเมก้าสามมันดีแน่นอนเราไปฟังมาแล้วมันดีก็ต้องกินปลาเยอะๆจะได้ฉลาดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่จริงถูกไหมฮะเราต้องเฉลี่ย
อืม ครับ ครับ ครับ
อ่า
อ่ะ ต่อมานะฮะ
ครับ
เนื้อ ผมชอบมาก
ครับผมก็ชอบ
กินแล้วเดี๋ยวจะเป็นมะเร็ง ยิ่งอายุมากขึ้น ร่างกายไม่ได้ต้องการ beef อย่างแท้จริง
ครับ
beef มันเป็นอะไรที่มันก่อให้เกิดมะเร็งเยอะมาก ยิ่ง burnt โอเค burnt อ่ะผมเข้าใจ
ครับ
แต่แบบ beef ครับผมชอบผมก็เลยกลัวมาก แต่ว่าผมต้องการโปรตีน โอเค มันก็จะมี fat ติดอยู่บ้าง ผมมองว่าเวลามันมีความมันมี conflicting thoughts ในหัวเนี่ย มันทำให้ชีวิตมันไม่มีพลังมากหมอ
ครับ
ผมผมเชื่อมากเลยเรื่องเนื้อเนี่ยมันทำให้ผมสับสนไขว้เขวมาก หมอว่ายังไงครับ
ทานให้สมดุลเราไม่ได้ทานแต่เนื้ออย่างเดียว
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราจะเอาทฤษฎีว่าเนื้อมันทำให้เรามีปัญหาเนี่ยคือเนื้อเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเกิดสารตัวนึงชื่อ ที เอ็ม เอ โอ ขึ้นมาตัวนี้ก็ก่อการอักเสบในร่างกายซึ่งก็เป็นสารที่เดี๋ยวนี้เราตรวจกันได้แล้ว
ครับ ครับ อืม
ในแลบทั่วไป
ที เอ็ม เอ โอ
ใช่ถ้ามันสูงมากๆมันก็จะเกิดการอักเสบต่างๆในร่างกายแล้วก็ถ้ามีการอักเสบนานๆแน่นอนว่าเซลล์แต่ละเซลล์เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเสียหายกลายไปเป็นมะเร็งได้ในที่สุด
อืม
อันนี้คือมีความเกี่ยวเนื่องกัน
ครับ
นะแต่พี่วูดดี้ก็คงจะเคยเห็นเอ๊ะบางคนกินเนื้อมาทั้งชีวิตไม่เห็นจะเป็นมะเร็งเลย
อืม
ส่วนบางคนไม่กินเนื้อกินแต่ผักเยอะๆมันก็ยังเป็นมะเร็งได้อีก
อืม
นั่นแปลว่าแต่ละคนเนี่ยมีการตอบสนองต่อแต่ละสิ่งไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับพอมันไม่เหมือนกันสุดท้ายมันก็จะลงมาสู่เราทานยังไงให้มันสมดุลสมดุลในที่นี้หมายความว่าสมดุลในแง่ของอาหารสารอาหารและต้องสมดุลในเรื่องของจิตใจด้วย
อืม
ความหมายของผมก็คือถ้าสมมุติว่าเราชอบกินชานมไข่มุกเนี่ย
ครับ
เรารู้แต่ว่าเฮ้ยมันไม่ดีมันมีน้ำตาลเยอะนะแต่ถ้าเราอดมันไปนานๆไม่ยอมกินเราเป็นไงเรารู้สึกว่าเราอยากอยากจะกินแล้ววันหนึ่งพอมันสติหลุดกินแหลกเลย
อืม
อันนี้ก็ไม่ดีต่อร่างกายเราอีกดังนั้นสำหรับผมนะก็คือจะมีการกินพวกเนี้ยเป็นระยะเวลาแต่เราก็กำหนดว่าเฮ้ยอย่าไปบ่อยมากขนาดนั้น
อืม ครับข้าวกล้อง
อืม
กับข้าวสวย
ครับ
ผมทานไรซ์เบอร์รี่
ครับ
เพราะเชื่อว่าอะไรก็ได้ที่มันสุดเนี่ย เราจะ safe ข้าวกล้องผมก็ไม่ทาน
อ่า
ข้าวสวย แม่ผมก็ไม่แตะอ่ะต้องต้องเป็นข้าวกล้อง หมอว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องข้าว
ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็คงจะรู้แล้วถ้าเราทานอาหารกลุ่มที่เรียกว่าอาหารต้นทางหมายความว่าไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันมากใน
ครับ Whole Foods
อ่าพวกนั้นนะครับก็ผักก็ผักยังเอามาจากตลาดแล้วก็ทำอะไรสักอย่างกินโดยที่ไม่ต้องไปปรุงมันเยอะ
อ่ะ อืม ครับ
สำหรับผมในเรื่องข้าวก็อย่างเดียวกันนะครับยิ่งอะไรที่มันผ่านมาเยอะๆหลายขั้นตอนก็มีโอกาสที่เขาจะเกิดปรากฏการณ์หรือกระบวนการระหว่างนั้นมีอะไรปนเข้าไปในนั้นได้บ้างซึ่งของแบบเนี้ยทุกคนก็อาจจะไม่ไม่ได้สังเกตมากเท่าไหร่
ครับ
ก็อาจจะเป็นส่วนที่ทำให้เรามีปัญหาในร่างกายได้
และอย่างข้าวขาวหมอทานไหมครับ
ทานครับผมทานทุกอย่างไม่มีอะไรที่ไม่ทานฮะของมันของเค็มของดองของหวานทานหมดเลย
หมูสามชั้น
ทานครับ
อืม แล้วเวลาเรา
แต่เราทานให้มันพอดีเท่านั้นเอง
คำว่าพอดีคืออะไรหมอแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
พอดีเนี่ยมันบอกยาก
และ added sugar น้ำตาล น้ำตาลเลยนะฮะน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลขาวอะไรก็ตามเนี่ยถ้าผมไม่ทานน้ำตาลเลยในชีวิตเนี้ย
ครับ
ผมอยู่ต่อไปได้ไหม
อยู่ได้
แล้วมันจะมีแบบว่าอุ้ยมันจะวูบพูดว่าถ้าไม่มีของหวานแล้วมันจะวูบมันจะหน้ามืด
อันนั้นนะคือติดหวานไปแล้วครับ คือคนเราเวลาที่เรากินของหวานอยู่เป็นประจำ ร่างกายมันจะชินกับการที่มีน้ำตาลที่สูงสูง
ครับ
แล้วเราจะเจอปรากฏการณ์หนึ่งในคนที่เป็นเบาหวาน เพิ่งวินิจฉัยครั้งแรก ตอนแรกน้ำตาลจะสามสี่ร้อยตอนไปเจอนะครับ
ครับ
แล้วเราบอกว่า เอ้ย น้ำตาลคนปกติให้มันเหลือสักร้อยนึงอ่ะ น่าจะกำลังดี เขาก็ไปพยายามงด แต่งดเสร็จปุ๊บ พอน้ำตาลตกมาเหลือสองร้อยเนี่ย มันไม่ไหวอ่ะ มัน มันโมโห มันหงุดหงิด มันหิว มันโหย อยากจะกินของหวานเข้าไป ทั้งๆที่น้ำตาลก็ยังถือว่าสูงอยู่
อืม
ร่างกายคนเราเป็นอย่างเงี้ย มันชินกับอะไรที่มันอยู่มานานๆ เราจะไปตัดมันออกเลยไม่ได้แต่ถ้าเราไม่กินมันตั้งแต่แรก
ครับ
ไม่มีอาการอะไร
อืมตอนนี้ฉันฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มาฉันจะต้องป่วยแน่นอนเพราะว่ามันมีสารอะไรบางอย่างที่มันแปลกปลอม
ครับ ครับ
หมอว่าไงครับ
อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันมีคนเชื่อแบบนั้นจริงๆนะฮะ
ครับ
แต่ว่าถ้าที่ผมดูเรื่องของ research ทุกอย่างเท่าที่มีมันบนโลกเนี้ย
ครับ
ไม่มีอะไรที่บอกว่ามันเป็นแบบนั้น เป็นแค่สมมติฐานที่บางคนเขาคิดไปเอง
อืม ครับ
แล้วก็บังเอิญตอนนี้มันมีงานวิจัยที่คนชอบอ้างว่ามาจากเยอรมัน เขาไปตรวจศพของคนที่ฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เข้าไป บอกว่าเจอโปรตีนหนามอยู่ตรงนั้นตรงนี้
อืม
อันเนี้ยผมก็เคยเอามาอ่าน paper ให้ฟังทั้งเรื่องแล้ว
ครับ
ว่ามันผิดพลาดตรงไหน
อืม
ของพวกนี้บางทีมันมีข้อผิดพลาดเยอะ แล้วถ้าเราอ่านวิจัยไม่เป็นเนี่ย เราจะไปดูแค่ข้อสรุปของมัน
ครับ
อย่างที่บอกเมื่อกี้ พอดูข้อสรุปคราวนี้เป๋เลย
เออ
นะครับ แล้วบางคนเราตั้งธงไว้ในใจอยู่แล้วว่าเราคิดว่ามันมีปัญหา พอไปเจองานแบบนี้ปุ๊บ ไม่ต้องอ่านละ
ครับ
มันมีปัญหาแน่นอน นี่ออกมาจากเยอรมันใช่ไหมไม่ได้มาจากประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่า ครับ
ก็ยิ่งเชื่อครับ
มันมีอีกหนึ่งประเด็นที่คลาสสิกมากเลย
ครับ
ดื่มไวน์วันละหนึ่งแก้วมันจะดีต่อหัวใจมาก
ถ้าเรามาตรงนี้เราคงจะเข้าใจของเรื่อง resveratrol นะ มาจากไอ้ตรงไวน์แดง ซึ่งว่ามาจากเปลือกของมัน
ครับ
ซึ่งตัวนี้มันก็จะไปกระตุ้นโปรตีนในร่างกายตัวหนึ่งชื่อเซอร์ทวิน เพราะมันเป็นโปรตีนในการย้อนวัย
ครับ
ไวน์แดงตัวนี้เนี่ยก็จะมีประโยชน์ถ้าเรากินมายาวๆนานๆ อย่างเช่นในฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะกินอย่างเงี้ย เหมือนเป็นวัฒนธรรมของเขาอะ
ครับ
ที่กินมานานๆ
ครับ
ก็อาจจะมีประโยชน์ แต่คนที่แบบ เฮ้ยชีวิตนี้ไม่เคยกินแล้วอยู่ๆมาเร่งกินตอนอายุ สามสี่สิบ อย่างเงี้ย อันเนี้ยอาจจะไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรขนาดนั้น บางคนกินเยอะเกินไปก็มีปัญหา
การกินต่อเนื่องมาก่อนหน้านี้หมายความว่าอะไรฮะร่างกายมันรับได้
คือเหมือนกับเขากำลังคิดว่าถ้าเราได้รับสาร resveratrol เนี่ยต่อเนื่องมานานๆนะครับ เป็นกิจวัตรเนี่ยมันอาจจะมีผลดี เพราะว่าการให้สารพวกนี้เข้าไปในร่างกาย เช่นกินวันนี้แล้วอาทิตย์หน้ามันได้ผลเลยมันคงไม่ใช่
อืม
นะครับ แต่เขาไม่มีใครรู้ว่าต้องกินไปนานเท่าไหร่มันถึงจะเกิดผลดีต่อร่างกาย ก็เลยมีทฤษฎีว่าของทางฝรั่งเศสที่เขากินมานานๆเนี่ยเออมันน่าจะสะสมมานานเพียงพอที่จะมีประโยชน์ต่อร่างกายแล้ว
อืม
ส่วนไอ้คนที่มากินเอาทีหลังเนี่ยมันอาจจะโดนแอลกอฮอล์ซึ่งมันมีปัญหามากกว่า
ครับ
กับร่างกายเข้าไปอะฮะ
อ่าเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะคุยกับหมอมากก็คือเรื่องของการการแพทย์ที่ต่างกันเนาะ
ครับ
ของอเมริกากับของไทยแล้วกัน
ครับผม
เพราะหมออยู่ที่อเมริกาแล้วหมอก็เป็นคนไทยด้วย เห็นอะไรที่มันต่างกันโดยรวมที่สามารถแชร์ได้บ้าง เพราะถ้าจากมุมมอง Woody ผมมองว่ามันมีหลาย research มากที่นู่น แล้วก็ findings เยอะ
ถ้าจะบอกเรื่องของการแพทย์โดยรวมก่อนนะ
ครับ
คือที่ไทยเข้าถึงหมอได้ง่ายกว่าที่อเมริกาแน่นอน
ครับ
ราคาก็จะถูกกว่าแน่ๆนะครับ
อืม
อันนี้เป็นจุดต่างแบบชัดเจนนะครับ แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องของการรักษาใหม่ๆ อย่างกลุ่ม psychedelic พวกนี้มันไม่ได้เป็นของแพร่หลายในอเมริกานะครับแต่ว่าคนไทยนี่แหละเอามันมาขยายซะจนมันดูเหมือนแพร่หลาย
ครับ ครับ อืม
นะฮะ อย่างที่บอสตันที่ผมทำงานเคยทำงานอยู่เนี่ย
ครับ
คือเขาก็มีหน่วยจิตเวชซึ่งมีอาจารย์อยู่น่าจะคนสองคนมั้งที่จะทำเรื่อง psychedelic
ครับ
แค่นั้นเลย
ครับ
แล้วก็จะต้องเป็นการทำภายใต้การควบคุมดูแลของแพทย์เท่านั้น ไม่ใช่ว่าเราเอาไปกินกันที่บ้าน
ครับ
ซึ่งคนไทยอ่ะพอมันฟังตรงนี้มาปุ๊บมันคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราเอาอ่าเอาเห็ดขี้ควายไปกินกันเองที่บ้าน
อืม
ไปทำกันเองหรือไปสุดท้ายแล้วเนี่ยจริงๆพวกนั้นอ่ะไม่ได้กะว่าจะเอาไปกินเพื่อประโยชน์หรอก แต่ว่ากินแล้วมันหาย แล้วก็รู้สึกว่าเราเอาข้ออ้างตรงที่บอกว่ามันรักษาโรคต่างๆได้เนี่ยมาเป็นข้ออ้างในการใช้ อันนั้นคือปัญหาที่
ครับ
ที่ผมเจอมากกว่านะครับที่เมืองไทย
หมายถึงว่าเอาเอา content จากที่นู่นมาแล้วก็ตีความเพื่อจะได้เอื้อกับการใช้
ใช่
มันในที่นี้
ถูกต้องครับ
และมีอะไรอีกไหมครับ นอกเหนือจากเช่นเรื่อง psychedelics มันมีเรื่องอื่นทางการแพทย์อีกไหมเพราะว่าเห็นว่าหลายอย่างมันค่อนข้าง จะเหมือนไม่ใช่คำว่า progressive แต่ว่าเหมือน schools มันจะต่างอ่ะหมอแชร์ดีกว่าว่า school มันต่างกันยังไงอะที่นู่นกับที่เนี่ยครับ
มันมันมีหลายเรื่องเนาะที่ที่ไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น วิธีในการสอนของต่างประเทศ เรื่องในการแพทย์เนี่ยมันก็ไม่เหมือนที่ที่ไทย
อืม
คือที่ไทยสมัยผมเรียนมันเหมือนกับเราตามหลังอเมริกาอยู่เยอะเลยคือในเรื่องของวิธีการสอนที่ไทยตอนนั้นก็บอกว่าเราต้องท่องทุกอย่าง
ครับ
รู้ทุกโรคแล้วก็ต้องรู้ไปจนถึงเป็นระดับ specialist ด้วยทั้งนั้นที่เราก็ไม่ใช่
ครับ
ที่อเมริกาเนี่ยก็จะแตกต่างกันเพราะว่าเออเราควรจะรู้ในสิ่งที่มันควรรู้เท่านั้น เราไม่จำเป็นต้องต้องเจาะไปขนาดนั้นนะครับ
ครับ
แล้วพอแบบนี้ออกมาเนี่ยมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราไปอเมริกาแล้วหมอไม่เก่งวะทำไมหมอเขาไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้ แต่พอมาหมอไทยโอ้ยมันรู้ทุกเรื่องเลย
อืม อืม
อันนี้คือเป็นเป็นวิธีการสอนที่ไม่เหมือนกัน แต่พอระดับ specialist หรือระดับโรคจริง ๆ แล้วที่มันยากๆแล้วเนี่ยเฮ้ยทำไมอเมริกามันดูมีความก้าวหน้ามากเลย
อืม
เรื่องมะเร็งอย่างเงี้ยอยู่ที่ไทยกับอยู่ที่อเมริกา ถ้าเมื่อถ้าไปอเมริกามี เอ็ม ดี Anderson กับพวก Dana Farber พวกเนี้ยคือมันสุดของโลกแล้วอะนะครับ
ครับ
คือถามว่าหมอมะเร็งพวกเนี้ยรู้ทุกอย่างเหมือนกับหมอคนไทยขนาดนั้นป่ะ ก็ไม่ แต่เขาจะรู้สุดๆในเรื่องของมะเร็งที่เขาดูแล ก็เป็นเรื่องที่เขาเลือกที่เขาชอบนะครับงั้นที่อเมริกามันก็จะมีความแตกต่างกับไทยตรงเนี้ย คนไทยบางทีเวลาป่วยโรคอะไรก็เลยพยายามดูว่าเอ๊ะที่อเมริกามีอะไรที่ไม่เหมือนไทยไหมที่เราไปรักษาได้
อืม มีอะไรเท่าที่หมอเห็นว่าที่อเมริกาจะรักษาได้ดี มากๆไหมครับ ตอนนี้อาจจะไม่ต้องไทยก็ได้แต่หมายถึงว่าในระดับโลกเลยดีกว่า
ครับ
เพราะล่าสุดผมได้ยินมาเหมือนเข่าเข่าเฉพาะเลยดีกว่า เขาบอกมันเทคโนโลยีเนี่ยมันใหม่ล่าสุดเลยก็ที่อเมริกา ไม่แน่ใจว่าแค่บางอย่างหรือเปล่า
ก็ต้องบอกว่าบางอย่างเนาะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคืออเมริกาเนี่ยคนมีโอกาสเข้าถึงการรักษาได้มากกว่าคนไทย ไม่ใช่ว่าเมืองไทยไม่มีนะ บางอย่างเมืองไทยก็มี
ครับ
อย่างเช่นการปลูกถ่ายไขกระดูกเนี่ย แต่ว่าคนมันจะเข้าถึงสักกี่คนนะครับ ที่อเมริกาเนี่ยคือเข้าถึงได้
อืม
แล้วมีโอกาสได้รับการดูแลรักษาแบบนั้นจริงๆ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ต้องต้องแบบเคลียร์ให้ชัดไม่งั้นบอกว่าการปลูกถ่ายไขกระดูกทำไมมีแต่ที่อเมริกาที่ไทยก็มี
อืม
นะครับ การรักษาในแต่ละแบบเนี่ยแน่นอนว่ามันจะมี research ที่อเมริกาเยอะกว่า เพราะว่าเงินทุนมันหนาหนากว่า
ครับ ครับ
นะครับ พอมันหนากว่าปุ๊บคนก็เออเราอยากลองทำวิธีใหม่เพราะวิธีเดิมเนี่ยมันได้ผลจำกัดเนาะมันก็รักษาไม่ได้แล้วก็อยากลองของใหม่ๆ
ครับ อืม
ปัญหาคือการลองของใหม่ๆเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันต้องได้ผลเสมอไป แต่คนก็อยากจะลองเวลาที่แบบเราเป็นอะไรที่มันรักษาไม่หายด้วยวิธีปกติ เช่นปอดเป็นพังผืดขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
เราจะทำยังไงกับมันดี เราก็พยายามค้นค้นไปค้นมาโอ้ยาตัวนี้มันมันก็แค่ชะลอนะมันไม่ทำให้มันหายไปเลย ไม่มีวิธีใหม่ไหมนะครับแล้วที่อเมริกาก็จะมีงานทดลองแบบเนี้ยหลายอันทำให้เราอยากไปลองดู
พูดถึงเรื่องคอนเทนต์หน่อย
ครับ
นะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณหมอเป็นคนที่สื่อสารได้แบบนี้เลยไหมครับโตขึ้นมา หมายถึงว่าชัดถ้อยชัดคำมีความชัดเจน มีความผมว่าผมว่า energy มันชัดมากมันพุ่ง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 อ่ะคือมาดูปุ๊บแบบแบบผมอย่างนี้อันนี้คุณไปเลยนะครับเดี๋ยวคุณไม่มาแล้วแล้วคุณไม่ต้องติดโอ้ก็คือสำหรับผมก็คือ เออ ตรงไปตรงมามาก แล้วมีความเป็น extrovert มากสำหรับผม
ครับผม
แต่ผมอยากจะรู้ว่าจริง ๆ แล้วโตขึ้นมามันเราประมาณนี้ไหมครับ หรือว่ามันมันมี journey ที่มันอาจจะไม่ได้เหมือนแบบที่เราเห็นทุกวันนี้
มีครับเด็กๆผมนี่เป็น introvert มาก
ครับ
เวลาอยู่ในห้องก็จะไม่สนใจเพื่อนเท่าไหร่จะอ่านหนังสือหรือถ้าไปตอน
อืม
summer camp อย่างเงี้ยคนอื่นเขาเล่นอะไรกันเราก็จะไปนั่งอยู่ตรงมุมห้องแล้วก็อ่านหนังสือของเราไปนะครับแต่ว่าจุดเปลี่ยนก็คือตอนม
ครับ
ห้า ตอนช่วงนั้นเนี่ยพอดีอาจารย์เขาเรียกให้เราไป present หน้าชั้นแล้วเขาก็แต่ละคนก็เตรียมเรื่องมาแล้วอาจารย์ก็บอกว่าโอ้มันจะหมดเวลาแล้วเราพูดทันหรือเปล่านะครับผมก็โอเคทันมั้งครับอาจารย์ขึ้นไปพูดโดยที่เราไม่ได้เอาโพยอะไรขึ้นไปแล้วก็พูดได้ทั้งเรื่องโดยที่แบบเอ้ยเรามาพูดได้ไงไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
โดยที่แบบเราก็เพิ่งอ่านมาเมื่อกี้แล้วเราก็พูดไปเลยหมดทั้งเรื่อง
อืม
ก็เลยค้นพบว่าความสามารถอันหนึ่งของเราก็คือการพูดต่อหน้าคนอื่นโดยที่เราไม่รู้สึกว่ามันน่ากลัวน่าประหม่าอะไรแต่อย่างใดเพื่อนก็นั่งกันอยู่ในห้องเนี่ยหลายคน
ครับ
หรือว่าในเวทีอื่นๆก็เหมือนกันก็เคยพูดในเวทีที่มันมี สามสี่ร้อย คนเราก็รู้สึกเออเฉยๆแฮะไม่ได้รู้สึกว่าเราตื่นเวทีหรืออะไรแต่อย่างใดไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน
อืม
แต่ให้เราไปคุยกับเขาเป็นคนๆไปคุยกับคนใหม่ๆที่เราไม่เคยเจออันนี้ก็ยังมีความรู้สึกไม่รู้จะคุยอะไรกับเขาเหมือนกันครับ
แต่กับคนไข้ก็คุยได้ปกติ
อ่าปกติครับ
อาจารย์ชวนคิดว่าตอนเด็กมันถ้าย้อนกลับไปอะไรคือจุดเริ่มต้นที่คิดว่ามัน มันมันทำให้เราเป็นคนที่อาจจะถ้าเขาไม่คุยกับเราเราก็อาจจะไม่ไม่คุยกับเขาพอพอจะรู้ว่ามันมาจากอะไรทราบไหม
ถูกต้อง คือผมมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังสนใจอยู่ในขณะเนี้ยมันน่าสนใจมากกว่าคน
อืม
คนอื่น
อืม
อย่างเช่นหนังสือที่ผมอ่านอยู่มันน่าสนใจมากกว่าคนคนอื่น
ตั้งแต่เด็กเลยไหมครับ
ตั้งแต่เด็กเลย
อืมคอนเทนต์สำหรับเราน่าสนใจกว่ามนุษย์ณตอนนั้น
ครับ ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งผมเป็นคนที่ไม่เคยถามใครเท่าไหร่
อืม
อ่าอย่างอาจารย์สงสัยอะไรไหมคือเราก็สงสัยแหละแต่เราไม่ถามเพราะว่าเราจะไปหาคำตอบด้วยตัวเอง
เออ
คือผมเลยวิธีในการเรียนของผมก็คือจะไม่ขึ้นกับอาจารย์ผมไม่สนใจว่าเขาจะสอนอะไร
อืม
แล้วก็ไม่สนใจด้วยว่าจะออกข้อสอบอะไร
เออ
คือเราจะอยากรู้อะไรเราจะอ่านของเราเองเพื่อเอาไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออ
ก็จะเป็นอย่างเงี้ย
แต่ mindset นี่มันมาจาก จุดไหนหรือมันมาขึ้นมาเองตั้งแต่เด็กเพราะว่าในห้องแน่นอนคืออ่าตั้งใจอ่านจำได้ก็เดี๋ยวจะได้คะแนนดีใช่ไหมเอ๊ะเด็กๆก็จะอาจารย์จะออกข้อสอบอะไรวะอะไรเงี้ยเอ๊ะมันจะเป็นยังไงต้องอ่าน แต่ว่าชุดความคิดของของหมอแทนมันกลายเป็นว่าแบบมาฉันอยากสนใจเรื่องเนี้ยก็อยากจะรู้ว่าตั้งแต่เด็กมันเกิดมาแบบนี้เลยหรือคุณพ่อคุณแม่มีการหล่อหลอมตั้งแต่เด็กว่าอยู่สนใจอะไรอยู่ก็เต็มที่เลยนะผมอยากรู้
ครับ พ่อแม่ผมเขาปล่อยให้ผมอ่าทำอะไรทำตามใจชอบเลย
ครับ
เราสนใจเรื่องไหนเขามีหน้าที่คอยสนับสนุนเท่านั้นนะครับ
ครับ
อย่างผมเนี่ยบังเอิญเป็นคนที่สนใจทุกอย่างที่มันเข้ามาใน
อืม
ในชีวิตนะครับตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆตั้งแต่เราไปดูดูสัตว์ดูต้นไม้เราก็สนใจเอ๊ะทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมตั๊กแตนมันต้องกระโดดทำไมต้นไม้นี่มันงอกช้าอีกต้นงอกเร็วอะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะสงสัยเรื่องพวกนี้เรื่อยๆนะครับ
ครับ
หรือเอ่อเล่นดนตรีอย่างผมเล่นเปียโน ก็จะสงสัยกับอาจารย์ว่าเอ๊ะทำไมต้องเล่นแบบนี้ด้วย
อืม
เล่นแบบเราไม่ได้เหรอ
ครับ
แล้วเราก็มีการตีความในหัวของเราไปหลายๆเรื่องคือผมมีคำถามเยอะกับตัวเองดังนั้นมันก็เลยเหมือนไม่มีช่วงที่น่าเบื่อสำหรับผมอะ
อืม
ทุกอย่างมันมีมีคอนเทนต์ของมันที่เรายิ่งเรียนยิ่งรู้สึกว่าสนุกดีครับ
มันเคยมีคำถามเช่นแบบว่าทำไมเราถึงเกิดมาหรือเกิดมาทำไมอะไรอย่างนี้บ้างไหมฮะ
มีมีคำถามพวกนี้มันมีทุกคนอยู่แล้วครับ อย่างบางคนก็บอกว่าเอ้ยเราเราเกิดมาเพื่อใช้กรรมเราเกิดมาเพื่อทำหน้าที่อะไรสักอย่างคือสำหรับผมผมก็มองว่าเออคนเราเกิดมาเนี่ยมันมีเหตุผลของมันอยู่แล้วซึ่งเราอาจจะยังไม่รู้ในตอนนั้นแต่ว่าเรามีหน้าที่ใช้ชีวิตให้ดีที่สุด
อืม อืม
ในแบบฉบับของเรา
ครับ
แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยคือสำหรับผมแต่ถ้าเกิดว่าเรามองในแง่ของอ่า
อืม
evolution
ครับ
คือคนเราเกิดมาเพื่อที่จะสืบเผ่าพันธุ์ต่อไปในอนาคต อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คนเราไม่สามารถสืบเผ่าพันธุ์ต่อในอนาคตได้เนี่ยคนเราก็จะกลัวเฮ้ยเราจะตายหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวสืบต่อไม่ได้ เราจะมีคนมาทำร้ายเราหรือเปล่าเราก็ต้องกลัวแล้วไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่สามารถไปได้เอ้ยเราจะไม่มีครอบครัว
อืม
อย่างเงี้ยหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางคนก็จะกลัวในเรื่องพวกเนี้ย
อืม ครับ
ซึ่งพอเรามองเข้าไปลึกๆจริงๆเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าแล้วทำไมต้องกลัวด้วย มันไม่มีมันไม่ได้จำเป็นจะต้องกลัวเป็น part หนึ่งของชีวิตที่เราจะต้องผ่านอยู่แล้วนะครับ
อืม ทำไมทำไมความกลัวหรือ anxiety มันมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันเนี่ยครับ
ข้อมูลข่าวสารครับตรงๆเลย คือสมัยก่อนเนี่ยถ้าอย่างเราย้อนยุคไปยุคพ่อผมอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแค่ทีวีวิทยุจบเลยคอนเทนต์ก็จะมาจากแค่นั้นอะแหล่งแคบๆนะแต่ตอนนี้คือใครเป็นอะไรโพสต์ลงโซเชียลมีเดียได้เลยโอ้เราไปโดนรถชนมาเราโดนปล้นมาหรือเราไปกินในนี้เราอยู่ๆเฮ้ยทำไมเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยคนก็โพสต์กันแล้วก็แน่นอนว่าใครที่ไม่มีสติแล้วก็ดูคอนเทนต์พวกนี้มันก็จะตื่นตกใจทุกอย่างแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องเดียววันๆมันมหาศาลแล้วเราก็ติดกับโทรศัพท์มือถือเราก็เห็นทุกวันอย่างของผมเนี่ยผมก็จะบอกครอบครัวว่า
อืม
ถ้าเราไปได้คอนเทนต์อะไรมาจากไหนฟังแล้วมันไม่รู้คืออะไรแล้วมันตกใจให้ส่งมาให้ผมก่อนไม่ต้องส่งให้ใคร
อืม ครับ
แล้วผมจะดูให้ว่าโอเคไม่โอเคถ้ามันไม่โอเคไม่ต้องส่งต่อหยุดตรงนั้น
ครับ หนังสือของหมอที่บอกว่าเพิ่งออกชื่ออะไรครับ
ชื่อ Health Talk กับ Doctor Tany ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
คือมันก็เป็นหนังสือที่ผมเขียนเกี่ยวข้องกับตัวเองใน part แรกนะฮะว่าผมทำยังไงถึงจะไปต่างประเทศได้เป็นถึงอาจารย์
ครับ
Harvard ได้ยังไงนะครับแล้วมันต้องผ่านอะไรมาบ้างเพราะว่าอยู่ๆผมก็ไม่ได้แบบเก่งมาแล้วก็ไปโน่นได้เลยนะครับ
ครับ
เพื่อที่เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น เหมือนกับผมนี่แหละ
อืม
นะครับบางคนก็บอกว่าเราต้องเรียนนานาชาติไหมเราต้องไปฝึกกับฝรั่งไหมกว่าเราจะได้ไปต่างประเทศได้นะครับผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะผมก็ไม่ได้ทำแบบนั้นนะ
อืม ครับ
หรือบางคนก็เด็กไทยต้องเรียนพิเศษไหม
ครับ
โหเรียนกันเยอะแยะผมก็ไม่เรียนอะไรเลยสักอย่าง
ครับ
ก็เลยบอกว่าเนี่ยมันมีตัวอย่างอย่างหนึ่งซึ่งผมทำได้ด้วยตัวเองแล้วก็ไปได้
ครับ
ส่วน part ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพแหละ อันนี้ก็จะเริ่มจาก part ที่ผมถนัดก่อนก็คือเรื่องโรคปอดการปลูกถ่ายปอดอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเคสที่ผมเห็นว่าเอ๊ะมันน่าสนใจดีก็เอามาเล่าในนั้นนะ
ครับ
เรื่องพวกนี้แหละครับ
อืมแล้วได้มีโอกาสเจอแฟนๆ
ครับผม
ใช่ไหมครับส่วนใหญ่เขาทักถามเรื่องอะไรเข้าไปแล้วเขาเจอหมอ
ถ้าเจอตัวเป็นๆเนี่ยก็จะ
ครับ
ก็จะมาคุยเฉยๆมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะแต่นานๆทีเราก็จะเจอคนที่เขาได้แรงบันดาลใจจากเรา
ครับ ครับ
นะแต่ว่าอันนี้แหละที่ผมรู้สึกว่ามันให้คุณค่ากับเรามากนะครับบางคนดูผมตั้งแต่ยังไม่เข้าหมอเลยด้วยซ้ำไปจนตอนนี้เข้าได้แล้ว
อืม
อ่าเพราะว่าแรงบันดาลใจที่เราให้เขาเขาเข้าใจมาตลอดเลยว่าเขาอยากจะเรียนอย่างอื่นแต่พอฟังไปฟังมาเฮ้ยแบบนี้มัน
ครับ
มันดีนี่นามันทำได้เขาเลยอยากจะทำให้ได้อย่างผมเนี่ย
อืม ครับ
ก็มีส่วนอีกคนนึงซึ่งผมรู้สึกว่าค่อนข้างประทับใจหน่อยก็คือเขาเป็นมะเร็งในช่องปากนะครับแล้วก็รู้สึกมันกระจายทีนี้เนี่ยช่วงนั้นเขาก็รู้สึกแย่มาก
เออ
อ่ารับรับการรักษาต่างๆเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็ชีวิตนี่ ดูลำบากเลยแหละแล้วบังเอิญเขาก็มาเจอ YouTube ผมนี่แหละ
ครับ
แล้วเขาดูไปดูมาแล้วเขารู้สึกเออมันดีมันนอนหลับได้มันมีกำลังใจขึ้นมาสุดท้ายเขาเขียนหนังสือออกมา แล้วก็ส่งมาให้ผมเล่มหนึ่งด้วย
อืม
อันนี้รู้สึกว่าโอ้มันก็เป็นแรงเป็นพลังบวกให้คนคนหนึ่งนะเขาจะดีขึ้น
ก็คิดว่าทุกวันนี้หมอก็ได้ทำหน้าที่ มากกว่าเรื่องของปอดและสิ่งที่เรียนมาแต่ว่าคลังความรู้ที่แบ่งปันให้กับผู้คนมันทำให้คนมีชุดข้อมูลที่สามารถเอาไปใช้ต่อกับชีวิตได้เยอะมากหลายคนด้วยกัน
ครับผม